กราบสวัสดีครับน้องๆ ก็อยู่ช่อง S1 ท่อน V นะครับทุกคน ก็รู้เปล่านะครับว่า GM แจกท่านี้และ ก็แจกบัตรแบนชื่อนะครับผมไปเปลี่ยนชื่อนะครับ โอเคชื่อว่าแบบนี้แหละครับ แล้วก็ผมก็ได้ตัวนี้นะนี่ตัวนี้ครับตัวนี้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  ตัวแบบถาวรเลยนะครับไอ้นี่ผมเล่นรหัสเก่าผมนะครับผมเคยบอกอยู่แล้วนะครับ โอเคอ๋อนี่ไงครับทุกคนโอเคโอเค แค่นี้เลยนะครับผมก็จะไปสุ่มนะครับก็ได้ บัตร อัปเกรดตัวนะครับผมก็ อัปเกรดตัวของเมื่อกี้นะครับทุกคน โอเค ผมจะเอาแต่เคลลี่นะครับเคลลี่ที่ผมอยากได้มานานนะ โอ้โห ได้แต่ skin ปืนกากๆได้เคลลี่ขอ
นกที่บินได้
ได้ skin ปืนอีกแล้ว โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห เล่นโหมด สไตล์กว่าไหม จะเชิญ เพื่อนผมมันไม่เล่นนะครับ ไป โอเคนะครับโอ้โหทำไมมันเป็นเร็วจังวะ โอเค โอ้ยสกาเดี๋ยวนี้สกาเดี๋ยวนี้เลยนะครับ กระทะนะครับผมจะเอาเหมือนกันนะครับกระทะ ผมแบบกระทะแบบ ไม่มี skin อ่ะ อันนี้เอาเก็บเสียง เอาทั้งสองเลยนะครับทุกคน โอเค อ๋อสนิว เอา โอเค อ่ะ ทำไมมันไม่มีอะครับทุกคนดูดิ ไปงั้นผมไปเล่นก่อนแล้วกันครับทุกคนโอเคโคลนครับ โอเคไปแล้วไป ทำไมมันแบบไม่มีอะครับตัวเอ้ย แล้วคนแรกคนแรกคนแรก ไป โอ้ดูดิทุกคนเนอะ โอ้โหตัวมันโหดด้วยตัวโหดด้วยตัวโหดด้วย ยังไม่ได้ค่ะสักทีเลย โอ้ย อย่า โอเค เออยังไม่ได้สักตีนเลย โอเค โอ้ ยิงตัวชัดๆเลยแบบนี้เนี่ย โอ้โห ตัวแตก ตัวแตก เอ้ยโถ่เอ้ย โอ้โดนชนอีกแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย ยิงหัวว่ะ ขอดูมันเล่นดิ อุ้ยโคตรว่าชื่ออะไรวะ UID มันหน่อยนี่ 6223088ถ้าทุกคนอยากดู UID ของมันก็พิมพ์นะครับตามที่ผมบอกนะครับ นี่นะครับ UID มันนะครับโอ้มันตายแล้ว โอเคสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ